ไม่มันไม่ไปอ่ะ หน้าจอยังเป็นในนั้นอยู่ใช่ไหม
ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะ
เออทำไมเป็นเป็นเหมือนเดิมอ่ะ อ่ะเหมือนเดิมก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม โอเคเหมือนเดิม เออเหมือนเดิมนะ โอเคนะเราจะพูดถึงเรื่องของการปลูกถ่ายอวัยวะนะคะ อ้าวแล้วมันก็ไม่ไปเลยมันไปเรื่องเฉพาะของที่ครูเลยถ้างั้น กูต้องลงยังไงต่อเนี่ยกูต้องปิดก่อน เออ มั่วชิบหายเลยกู หวังว่าหนูคงน่าจะทำข้อสอบได้นะคะทุกคน โอเคไหม เต็มเต็มจอ เต็มจอเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ การปลูกการทำการปลูกถ่ายอวัยวะนะ หรือว่า transplantation หรือว่า organ transplantation นะคะการปลูกถ่ายอวัยวะนะคะ การปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ยค่ะก็คือ organ transplantation เนี่ยหมายถึงการนำอวัยวะใหม่เข้าไปแทนที่อวัยวะเก่า ที่ไม่สามารถทำงานแล้วนะคะให้กลับทำงานได้อีกครั้งนะคะ โดยมุ่งหวังให้อวัยวะใหม่ทำหน้าที่ทดแทนการทำงานของอวัยวะเดิมได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดนะคะอันนี้ก็จะเป็นประวัติที่ว่าเขาเคยทำตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะอันนี้ไม่พูดถึงนะคะ นี้ชนิดของการทำ transplant ก็มีหลายตัวนะคะตั้งแต่การทำเป็น autograft นะคะก็คือทำในคนคนเดียวกันก็คือย้ายเหมือนเราทำเฉพาะในตัวเรานะคะ หรือทำในที่เป็นคนละคนกันแต่มี genetic หรือว่าพันธุกรรมนี่ค่ะเหมือนกันที่เป็นฝาแฝดกัน หรือเป็นการทำที่ให้ต่างคนต่างให้แต่ละคนกันอย่างเช่นครูกับนักศึกษาอย่างเงี้ยค่ะเนาะ หรือเป็นการทำจากเอาจากสัตว์มาใส่ในคนอย่างเงี้ยเรียกว่าเป็น เป็น heterotransplantation นะที่มันทำที่ประเทศอะไรแล้วที่เอาหัวใจหมูมาใส่ในหัวใจคนเนาะอย่างนี้ก็ทำแต่ถามว่าก็ไม่ไปประสบความสำเร็จนะอันนี้คือเขาทำมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ให้หนูเห็นว่าการทำ transplantation เนี่ยก็มาทำมานานมาหลายปีมากเลยนะคะที่เริ่มทำนะทำในส่วนไหนไปบ้างตั้งแต่ ตั้งแต่มี ปอดหัวใจตับลำไส้นะคะได้ทั้งหมดเลยนะคะมีทั้งหมดเลยนะคะการทำ transplant ตรงนี้นะคะก็คือสามารถทำได้ในหลายส่วนเลยนะคะตั้งแต่หัวใจนะที่เราเจอ มีไตนะคะตับอ่อนมีตับนะคะมีปอดนะคะมีกระดูกมีเนื้อเยื่อนะคะจริงแล้วมีการทำเนื้อเยื่อนะคะต่างๆด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเวลาเราจะบริจาคอวัยวะนะคะ ถ้าคนที่บริจาคยังมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่ว่าหนูอยู่ๆหนูจะไปบริจาคแล้วก็รับได้เลยนะคะ มันต้องไปมีกฎหมายรองรับตรงนี้ด้วยนะคะว่ามันต้องทำยังไงนะคะงั้นก็จะมีกฎหมายจากแพทยสภานะคะว่าด้วยการรักษาจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรมฉบับที่ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบนะคะที่ว่าการปลูกถ่ายที่ผู้บริจาคประสงค์จะบริจาคอวัยวะขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะจะต้องทำยังไงบ้างหนึ่งผู้บริจาคต้องมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดนะคะกับคนที่ให้นะคะ ที่ต้องสามารถพิสูจน์ได้ว่ามีความสัมพันธ์ทางสายเลือดนะคะอย่างเช่นตรวจ ดี เอ็น เอ ตรวจสเต็มเซลล์ เอช แอล เอ นี่คือการตรวจสเต็มเซลล์นะคะว่ามันมันมีอยู่นะคะทางสายเลือดเนาะ อ่าหรือผู้บริจาคต้องเป็นสามีภรรยาโดยชอบโดยกฎหมายนะคะคือคือให้รู้ว่าอยู่กินกันมาสามปีแล้วอาจจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแต่รู้ว่าเปิดเผยมานะคะหรือถ้ามีบุตรก็ต้องรู้ว่าเป็นบุตรอ่ากันด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งวิธีการพิสูจน์บุตรก็พิสูจน์จาก ดี เอ็น เอ แล้วก็พิสูจน์จากสเต็มเซลล์นะอันนี้คือลักษณะของผู้บริจาคนะแต่ผู้บริจาคที่เราได้ยินกันบ่อยๆไอ้ผู้บริจาคแบบนี้อย่างเช่น พ่อ บริจาคให้ลูกหมายถึงบริจาคไตให้ลูกอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเจอนะคะที่มันมันมันยังมันยังมีนะคะซึ่งมันก็ต้องมาผ่านกฎหมายตรงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้ผู้บริจาคที่เราจะได้ยินบ่อยๆที่บอกว่าเวลาตายแล้วให้บริจาคก็คือจะเป็นผู้บริจาคที่มีภาวะสมองตายนะคะฉะนั้นคนที่จะบริจาคได้ต้องมีภาวะสมองตายซึ่งญาติก็ต้องยินยอมมันก็จะมีกฎหมายหรือว่ามันจะมีระเบียบอะไรเนี่ยขั้นตอนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากเพราะฉะนั้นเวลาสมองตายเนี่ยค่ะมันบางคนก็จะมีการบริจาคอวัยวะไปก่อนที่เขียนไว้ว่าเมื่อฉันตายไปแล้วฉันจะบริจาคอวัยวะส่วนไหนบ้างนะคะหรือว่าบริจาคทุกส่วนนะคะซึ่งตรงนี้ถ้าคนไข้ตายโดยโดยแบบว่าโดยฉุกโดยโดย โดยทันทีทันใดโดยไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อนอย่างเช่นอุบัติเหตุอะไรเงี้ย ญาติซึ่งอาจจะเป็นพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาสามารถที่จะบริจาคอวัยวะส่วนนั้นได้เหมือนกันอย่างที่หนูได้ยินว่าที่เด็กอายุสิบเก้าปีที่อุบัติเหตุตายแล้วก็บริจาคช่วยชีวิตคนอีกเก้าคนสิบคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะซึ่งในการบริจาคตรงนี้สามารถบริจาคได้ทั้งหมดตั้งแต่บริจาคหัวใจบริจาคปอดบริจาคตับบริจาคไตบริจาคตับอ่อนบริจาคลำไส้บริจาคต้อตากระจกเอ้ยบริจาคเนื้อกระจกตาบริจาคลิ้นหัวใจบริจาคกระดูกบริจาคคือมันสามารถบริจาคได้ทั้งตัวนะคะถ้าคนไข้มันไม่มีเรียกว่าไม่มี อ่า ไม่มีอาการเฉพาะโรคหรือว่าร่างกายสมบูรณ์เต็มที่นะคะงั้นการที่เราคนไข้จะบริจาคคนไข้สมองตายเนี่ยมันต้องมีการบ่งชี้ก่อนว่าคนไข้สมองตายอาการเป็นยังไงนะคะมันมันต้องได้รับการรับรองก่อนได้กับวินิจฉัยจากแพทย์รับรองจากแพทย์ตามหลักเกณฑ์ของภาวะสมองตายซึ่งครูจะใส่ให้หนูไปในภาคผนวกแล้วนะคะ เกิดภาวะสมองตายอย่างชัดเจนนะคะ อันนี้ก็จะได้เห็นมันเวลาคนไข้เกิดสมองตายแล้วต้องไปเช็คคนไข้ด้วยว่าคนไข้ที่มีภาวะสมองตายเนี่ยค่ะ มีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยไหมนะคะ อย่างเช่นมีอาการหรือว่ามีโรคอย่างอื่นไหม ซึ่งมันไม่สามารถบริจาคได้ทุกคนนะคะ อย่างเช่นต้องไม่เป็นโรคมะเร็ง ต้องไม่เป็น เอช ไอ วี ต้องไม่เป็นอะไรนะ ต้องไม่มีโรคประจำตัวที่ส่งผลที่ทำให้เกิดการเมื่อบริจาคไปแล้ว แล้วจะทำส่งความผลข้างเคียงหรือว่า อะไรนะกับให้คนที่ที่รับไปนะคะ มันไม่ไม่มีการติดเชื้อต่างๆซึ่งก็ต้องมีการตรวจทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราจะต้องดูก่อนว่าคนไข้เกณฑ์คนไข้เนี่ยที่ที่มีภาวะสมองตายแล้วเนี่ยค่ะ มีอะไรที่มันผิดปกติบ้างนะคะเพราะฉะนั้นบางคนก็ไม่ได้บริจาคหมด แต่บางคนก็บริจาคได้หมดนะคะ นี่ลักษณะของเขานะคะ ทีนี้การบริจาคเมื่อกี้เราเป็นการปลูกถ่ายอวัยวะ ก็จะมีเรื่องของการปลูกถ่ายเนื้อเยื่อร่วมด้วยนะคะ เนื้อเยื่อก็อย่างเช่นพวกลิ้นหัวใจเนื้อเยื่อต่างๆนะคะ กระดูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อกี้ที่ครูพูดไปแล้วนะคะ กระจกตาอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะบริจาคเขาเรียกว่านั่นแบบนั้นคือเป็นเนื้อเยื่อ ถ้าเป็นอวัยวะก็จะเป็นอวัยวะที่ส่วนที่สำคัญ อวัยวะที่เป็นตัวอวัยวะเป็นก้อนจริงๆนะคะ นะคะ อันนี้ของเกณฑ์ของทั่วไปของผู้บริจาคนะคะ อันนี้ก็ให้หนูรู้แค่นั้นเนาะ อันนี้การบริจาคได้ทั้งหมดนะคะ ลูกกระจกตา การตับตับอ่อนผิวหนังอะไรนี่คือได้หมดเลย นี่คือเป็นการบริจาคนะคะ ทีนี้ครูจะพูดให้หนูแค่สองประเด็นที่เราเจอกันบ่อยก็คือการบริจาคไตเนาะ การบริจาคไตนะคะ การบริจาคไตเนี่ยสามารถที่จะบริจาคได้โดยที่คนไข้ต้องมีประวัติก่อนนะคะว่าอายุต้องน้อยกว่า เจ็ดสิบ ไม่มีประวัติโรคไตเรื้อรังมาก่อน การทำงานของไตปกติ ตัวไหนที่บ่งบอกว่าเป็นการทำงานของไตปกติบ้างนะคะ มีอะไรบ้างการทำงานของไตที่ปกติ คะก็คือตรวจอะไรคะ การทำงานของไตที่ปกติ ดูอะไรบ้างการทำงานของไตที่ปกติ
บี ยู เอ็น ครีเอตินินค่ะ
เออเนาะต้องตอบที่ อ่า อี จี เอฟ อาร์ เนาะ แล้วก็ แต่ถ้าคนไข้ถ้ามีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปนะ ก็จะต้องมีหนึ่งต้องไม่เป็นโรคความดันสูง ครีเอตินีนต้อง ระดับซีรัมครีเอตินีนต้องมากกว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะคะ แล้วก็มีภาวะสมองตายนะคะ การปลูกถ่ายไตเนี่ยค่ะนะ คนไข้นะคะ การปลูกถ่ายไตเนี่ย คนไข้ก็จะ สำเร็จนะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนไข้ที่มีภาวะไตวายนะคะ ที่คนไข้ต้องอาจจะมีฟอกเลือดตลอดเวลา ฟอกทำ hemodialysis ตลอดเวลา หรือทำ ซี เอ พี ดี ไว้นะคะ คนไข้ก็ ก็จะยื่นความจำนงแล้วก็เข้าคิว อันนี้เป็นระบบของการปลูกถ่ายอวัยวะที่ครูจะไม่พูดถึงนะคะ เพราะว่ามันรายละเอียดเยอะมากเลยนะคะ ถ้าหนูอยากรู้หนูกลับไปดูในเรื่องของการบริจาคอวัยวะของจุฬานะคะ ของสภากาชาดไทยนะคะ การปลูกถ่ายไตเนี่ยในปีแรกเนี่ยคนไข้ก็สามารถมีชีวิตนะคะแล้วก็ไตสามารถทำได้ดีร้อยละห้าปีร้อยห้าเก้าสิบห้าและพอหลังจากนั้นห้าปีก็จะลดลงหน่อยนะคะแต่ว่าก็มากกว่าร้อยละแปดสิบก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับได้นะคะ นี่การบริจาคตับก็จะมีเรื่องของคนที่บริจาคตับเนี่ยต้องอายุระหว่าง สิบห้าถึงห้าสิบ ปีแล้วก็ไม่เป็นโรคตับนะอันนี้ก็คือสำคัญเลยไม่มีประวัติโรคตับนะคะ การปลูกถ่ายตับก็จะทำในผู้ป่วยโรคตับระยะสุดท้ายนะคะตับระยะสุดท้ายเนาะ แล้วก็ คนไข้ก็จะมีชีวิตรอดอยู่ได้นะคะที่สามารถใช้ได้ดีก็ในช่วงของถึงร้อยละแปดสิบนะในปีแรกแล้วก็ถัดลงมานะ อ่านี่ปลูกถ่ายมีการตับอ่อนด้วยนะคะแล้วก็ปลูกถ่ายหัวใจด้วยนะคะปลูกถ่ายหัวใจนะคะแล้วก็ปลูกถ่ายปอดแล้วก็หัวใจคือเฉพาะหัวใจอย่างเดียวก็ได้แล้วก็มีทั้งรวมทั้งหัวใจและปอดซึ่งแต่ละส่วนนะคะของคนไข้กลุ่มนี้ค่ะจะต้องมีพิเศษก็คือต้องไม่มีโรค นะคะในส่วนของตรงนั้นนะคะถ้าหนูจำให้ง่ายๆเนาะ อันนี้การปลูกถ่ายไตครูจะ สั้นๆนะคะการปลูกถ่ายไตนี่ไม่ใช่ตัดไตเขาเขาทิ้งไปนะลูกนะคะไม่ได้ตัดไตออกแล้วก็เอาไปสวมแทนนะเข้าใจไหมลูกนะนี่เข้าใจนะการปลูกถ่ายไตนะไม่ใช่ว่าเอาไตไปตัดนะไตของเขาก็ยังเหมือนเดิมอยู่ตรงนี้นะคะเข้าใจไหมคะแต่ไตเขาไม่ต้องตัดออกค่ะมันไม่ได้เสียหน้าที่ไปนะคะแต่ว่าเขาจะเอาไตนี่ค่ะมาวางใหม่นะคะเป็นเป็นปลูกถ่ายไตใหม่นะคะนี่ก็เรียกว่าการปลูกถ่ายไตนะคะ การปลูกถ่ายไตวิธีการปลูกถ่ายคือนำไตนะคะที่ ที่ที่ได้มานะคะปลูกถ่ายกับผู้ป่วยนะคะก็เอามาใส่นะคะใส่ก็จะใส่ในบริเวณช่วงอุ้งเชิงกรานของผู้ป่วยข้างใดข้างหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณก็จะเห็นว่าคนไข้นี่มีไตเดิมอยู่ นะคะแล้วก็จะมีอยู่แถวอุ้งเชิงกรานตรงนี้นะคะนี่คือไตใหม่นะคะ นะคะ มันคุณสมบัติของผู้บริจาคไตเมื่อกี้ที่ครูบอกค่ะต้องอายุมากกว่ายี่สิบไม่เกินหกสิบปีแต่ถ้ามากกว่าหกสิบก็ต้องรู้ว่าเป็นคนไข้ที่ไม่มีโรคแทรกซ้อนอะไรต่างๆนะคะตามมาเนาะคือคือไม่มีโรคประจำตัวเนาะ แล้วก็คนไข้ต้องไม่มีประวัติโรคไตไม่มีเป็นโรคเบาหวานไม่มีคือทุกอย่างต้อง perfect หมายถึงว่าต้องต้องดูดีหน่อยนึงนะคะว่าคำว่าดูดีหมายถึงว่าต้องไม่มีโรคประจำตัวผลแลบประวัติก็ต้องไม่มีโรคอะไรต่างๆ ประวัติ ไม่มีโรคอะไรต่างๆแล้วก็การตรวจเลือดการตรวจการตรวจร่างกายอย่างเงี้ยก็ปกติหมดนะคะปกติทั้งหมด อันนี้การดูแลคนไข้หลังปลูกถ่ายไตเนาะครูจะให้หนูดูหน่อยนะว่า ในสามเดือนแรกเนี่ยต้อง ระมัดระวังเรื่องของการติดเชื้อนะเพราะฉะนั้นเวลาการดูแลกิจวัตรประจำวันความสะอาดของอากาศหมายถึงว่าต้องไม่อยู่ในที่มีฝุ่นต้องไม่อยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวกนะอาหารก็ต้องสะอาดน้ำดื่มก็ต้องสะอาด ในช่วงสามเดือนแรกเพราะมันจะเกิดการติดเชื้อได้ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการยกของหนักเกินสิบกิโลนะคะแล้วก็ไม่ให้แผลเปียกน้ำนะคะไม่ตากแดดนะคนไข้เนี่ยไม่ตากแดดนะไม่ตากแดดนะคะเพราะว่าภูมิคุ้มกันยังไม่แข็งแรงนะคะแล้วก็ คนไข้ที่กินที่ที่ที่ปลูกถ่ายไตจะได้รับยากดภูมิแล้วก็ยาสเตียรอยด์นะคะคนไข้นี้นะคะเวลาได้รับยากลุ่มพวกนี้ค่ะ คนไข้ถ้าลืมกินยาไปนะลูกถ้าลืมกินยาพวกกลุ่มนี้ไปนะคะก็ถ้ามันเกินหกชั่วโมงนะคะ ถ้ามันเกินหกชั่วโมงนะจริงๆแล้วเราก็จะ ไม่ไม่ต้องกินแล้วนะหมายถึงว่าให้งดยามื้อนั้นไปแล้วก็ค่อยกินใหม่นะคะแต่ถ้าไม่ถึงก็สามารถกินยาได้ตามปกตินะคนที่เป็นยากดภูมิคุ้มกันนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบประเมินเวลาคนไข้ปลูกถ่ายไตเนี่ย มันสิ่งที่หนูต้องดูแลคนไข้มากคือหนึ่งการติดเชื้อ อันที่สองก็คือลักษณะของปัสสาวะ ลักษณะของปัสสาวะที่ออกมาแล้วก็อันที่สามอาการอื่นๆอย่างเช่นการบวมที่บ่งบอกว่าคนไข้เป็นไงคะมีการติดเชื้อนะคะในบริเวณสวงไตที่ใส่เข้าไปใหม่นะคะหรือว่ามันมีการเรียกว่าปฏิเสธไตนะคะปฏิเสธไตที่ที่ใส่ไปนะคะก็จะปฏิเสธไตมันก็จะมีอาการแบบนี้ตามมาเช่นร่างกายก็จะมีไข้ปวดหัวนะคะ ความดัน อ่าก็จะสูงนะคะความดันก็จะสูงนะคะ ความดันก็จะสูงเราจะ เน้นตรงที่ถ้าถ้าความดันมันมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยนะคะ มันก็จะอ่า มันก็จะทำเราก็ต้องเฝ้าระมัดเรื่องของของตัวความดันโลหิตสูงด้วยนะคะก็คือยังรับได้อยู่นะที่มันต่ำกว่านี้แต่เมื่อไหร่ที่มันมากกว่านี้ก็ถือว่าไม่โอเคเนาะ การบวมที่บ่งบอกว่าเป็นไงการทำงานของไตอ่ะมันไม่มีแล้วใช่ไหมคะมันไม่ดีแล้วเพราะมีไตมันไม่สามารถที่จะขับน้ำออกมาได้เนาะ อันนี้ก็การดูแลแผลผ่าตัดก็ตามปกติไม่มีอะไรนะคะการให้ยานะคะเมื่อกี้ที่ครูบอกไปแล้วนะคะแล้วก็การออกกำลังกายเนาะ การออกกำลังกายหนูต้องดูนิดหนึ่งนะคะลูกว่าการออกกำลังกายนะคะหมายถึงว่าสองสัปดาห์แรก นะเดินได้ นะสองสัปดาห์หลังผ่าตัดเดินได้แต่หลังจากสองสัปดาห์ขึ้นไปก็ให้เดินรอบๆบ้านนะคะครั้งละ สิบถึงสิบห้า นาที แต่ในช่วงสี่สัปดาห์แรกนะคือห้ามขับรถนะ พอหลังจากนั้นก็สามารถให้เดินได้เร็วๆครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งแรกคือเดินเบาๆไม่ให้ออกกำลังกายสองสัปดาห์แรกนะคะหนูจะไม่ดีนะมันจะมีข้อสอบบอกด้วยนะแล้วก็มีสองสัปดาห์ตรงนี้ก็ใช้เดินเล็กๆน้อยๆก่อน แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามในหนึ่งเดือนแรกนี่ห้ามขับรถนะคะแล้วก็หลังผ่าตัด สี่ถึงหก สัปดาห์เนี่ยเดินได้เร็วๆนะเดินได้มากขึ้นนะคะสามารถเดินได้นานขึ้นก็คือ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะ พอหกสัปดาห์แรกนะคะหกสัปดาห์แรกเนี่ยห้ามยกของหนัก สองถึงเจ็ด กิโลนะ นะแต่พอหลังจากสองเดือนขึ้นไปหรือว่าแปดสัปดาห์เนี่ยก็สามารถที่จะ ออกกำลังกายได้ตามปกตินะคะอันนี้ก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายเนาะ อันนี้เมื่อกี้ที่เน้นย้ำก็คือ ห้ามตากแดดนะคะแล้วก็ระวังการติดเชื้อในสามเดือนนะคะ แล้วก็แนะนำให้เดินทางท่องเที่ยวหลังจากปลูกไตเป็นระยะเวลาสามเดือนบางคนไงคะปลูกถ่ายไตไปแล้วแต่อยากไปเที่ยวเพราะว่าเป็นไงสบายใจแล้วไม่ต้องมาทำ hemodialysis อาทิตย์ละสามครั้งสี่ครั้งนะก็อยากจะไปเที่ยวแต่คนไข้ห้ามไปท่องเที่ยวหลังจากปลูกถ่ายไตนะต้องให้ครบสามเดือนก่อนนะคะ การรับประทานอาหารก็ตามปกตินะคะ เราต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงนะคะให้ให้หลีกเลี่ยงเลยนะคะมีอะไรบ้างที่เป็นโพแทสเซียมสูงเราปกติเรากินได้แต่คนที่เกี่ยวกับโรคไตนี่ไม่ได้นะคะ แล้วก็งดรับประทานอาหารบางบางประเภทอย่างเช่นขมิ้นทับทิมขิงเกรปฟรุตอะไรอย่างนี้นะคะห้ามแล้วก็ ต้องดื่มน้ำให้มากนะคะมากกว่าสองลิตรเนาะ อันนี้ของไตใหม่ที่มันปฏิเสธเมื่อกี้ก็คือก็เหมือนที่บอกนะคะ ถ้าที่ครูบอกแล้วก็คือตัวสำคัญเลยถ้าเมื่อไหร่ที่มันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือแสดงว่า ร่างกายเรา reject ก็คือไม่เอาแล้วไตตัวนี้นะคะไม่เอาแล้วไตใหม่นี้ก็คือหนึ่งคนไข้จะมีการติดเชื้อเกิดขึ้นก็คือมีไข้ อันที่สองจะมีความดัน systolic บี พี เนาะที่เป็น systolic บี พี นะคะไม่ใช่ diastolic นะเป็น systolic มากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะแล้วก็เจ็บบริเวณที่ใส่ไปนะคะแล้วก็บวมตามมือตามเท้าแล้วก็มีอาการไอ มีหายใจลำบากคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ที่สำคัญจะมีตุ่มนะคะคล้ายเริมขึ้นเนี่ยตามตัวเนาะอันนี้เรางงเลยใช่ไหมว่าเออทำไมมันถึงมีตุ่มขึ้นตามใต้ตัวได้นะคะอันนี้ก็ลักษณะคนไข้ไตคนไข้หลังจากที่ปลูกถ่ายไตไปแล้วนะคะก็สามารถมีลูกนะมีลูกได้นะคะมันไม่เกี่ยวกันนะกับการที่ไม่มีลูกนะสามารถมีลูกได้มีบุตรได้นะคะตามปกตินะคะ อันนี้ นี่ครูจะพูดถึงการปลูกถ่ายตับอีกนิดนึงนะคะขอเวลาอีกห้านาทีนะ ตับเนี่ยค่ะเนาะ การปลูกถ่ายตับเนี่ยที่จริงแล้วมันก็จะมีนะคะการปลูกถ่ายตับเนี่ยค่ะ จะมีหลักการเลยว่าเวลาคนไข้ปลูกถ่ายตับก็คือเหมือนเราจะเจอบ่อยเลยตับเนี่ยก็คือ เอามาเปลี่ยนเป็นตับใหม่เลยนะคะคนไข้จะต้องกินยากดภูมิเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาคนไข้กินยาเนี่ยคุณก็ต้องกินนะคะต้องตรงเวลาเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะห้ามหลีดเวลาแต่เมื่อไหร่ที่ลืมกินถ้าเกินหกชั่วโมงนะคะห้ามกินยาตัวนั้นซ้ำหมายถึงว่าเลยไปแล้วมื้อนั้นก็ให้งดไปเลยค่อยๆกินมื้อใหม่นะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการติดเชื้อร่วมด้วยนะคะแล้วก็การรับประทานอาหารการไม่กินผักสด การหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงนะคะหลีกเลี่ยงน้ำมันพืชประกอบอาหารเอ้ยควรใช้น้ำมันพืชประกอบอาหารนะคะอ่าแล้วก็นมที่กินก็ต้องเป็นนมพร่องมันเนยหรือว่านมถั่วเหลืองนะคะ อันนี้คือการที่ดูแลตับนะแล้วก็ให้นอนพักผ่อนออกกำลังกายนะสามเดือนแรกก็ห้ามออกกำลังกายนะสิ่งที่ผิดปกติที่ต้องมาของตับเป็นไงคะ อ่ามีไข้สูงนะปวดตามเนื้อนะคะถ่ายอุจจาระเหลวเราก็จะเห็นไหมมีอาการก็คือตัวตาเหลืองมีอาการสับสน มีการสับสนก็จะเกิดอาการที่มีไงจะมีตับไม่สามารถที่จะอ่าในการ ขับอะไรนะไปออกมาได้นะที่ถ้าเกิดได้เกิดภาวะ encephalopathy นะคนไข้จะมีอาการสับสนเกิดขึ้นนะคะ นี่ครูก็จะพูดไปเรื่อยนะหนูก็เข้าใจไม่รู้เข้าใจไม่เข้าใจแหละนะแล้วก็มีอาการบวมเนาะอันนี้คือลักษณะของคนไข้ที่ ที่มีอาการปกติแล้วต้องมาหาหมอมีบวมหายใจลำบากมีไข้นะคะเอออันนี้ก็ ก็ต้องดูในคนไข้หลังผ่าตัดตับที่สำคัญที่เราต้องดูแลเนาะ ทีนี้มันจะมีที่ครูไป หาข้อมูลมานะคะเคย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 นั้นมานะคะก็จะมีของมหิดลนะคะซึ่งของมหิดลเนี่ยค่ะมันจะพูดถึงแนวของการพยาบาลของคนไข้ของเขาว่าเขาอะค่ะอาจจะดูแลคนไข้ยังไงนะคะเขาจะเริ่มตั้งแต่เขาเตรียมคนไข้ก่อนนะคะก็มีอะไรบ้างคนไข้ต้องประวัติผู้อันเนี้ยเขาจะมีรายละเอียดทั้งหมดเลยสมมุติว่าถ้าเขาคนไข้ต้องการที่จะปลูกถ่ายตับนะคะเขาจะต้องมีการติดตามซักประวัติคนไข้ในการเตรียมนะคะ ในการเตรียมตัวคนที่จะรับตับเนี่ยค่ะว่าต้องเตรียมยังไงบ้างเนี่ยค่ะเนาะ เขาจะมีการเตรียมทั้งหมดเลยตั้งแต่เตรียมซักประวัติร่างกายเจาะเลือดนะคะซึ่งเขาจะมีเขาเรียกว่า แนวของเขาคือโปรโตคอลว่าเขาอะค่ะว่าคำว่าแนวคือแนวปฏิบัติของเขาค่ะว่าเวลาคนไข้มาเขาจะต้องเจาะเลือดอะไรบ้างอย่างเช่นต้องเจาะ ซี บี ซี บี ยู เอ็น เค ดี อี ไลท์ blood sugar แอล เอฟ ที พี ที พี ที แอนตี้ เอช ไอ วี ยู เอ เก็บ urine culture เก็บ blood group อะไรเงี้ยนี่คือเป็นโปรโตคอลของการเจาะเลือดว่าก็ต้องทำแบบนี้นะคะนี่เขาจะมีการเตรียมนะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้กันเขาจะเป็นคนไข้เขาจะแนะนำคนไข้เลยว่าเวลาเขาเตรียมคนไข้เนี่ยสภาพของตัวเองหลังผ่าตัดคนไข้จะเจอแบบนี้นะมีสายมีอะไรบ้างนะคะเขาจะอธิบายคนไข้ฟังเนาะแล้วก็หลังผ่าตัดเนี่ยคนไข้ต้องฝึกหายใจซึ่งจริงแล้วมันก็ฝึกเหมือนกับที่เราหายใจเหมือนกับคนไข้ หลังผ่าตัดโดยทั่วๆไปอยู่แล้วนะคะฝึกหายใจทางปากฝึกการใช้ไตโฟนะคะฝึกหายใจอย่างมีประสิทธิภาพ ฝึกการเคลื่อนไหวการ early ambulation ตั้งแต่แรกที่มันก็เหมือนกันนะคะแล้วก็การให้การประเมินเพนการให้ยาอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ทีนี้พอหลังผ่าตัดอันนี้เป็นของการเตรียมคนไข้ที่เขาจะต้องแนะนำคนไข้หมดเลยว่าเขาต้องต้องทำยังไงเนาะ นี้ถ้าหลังผ่าตัดปั๊บเนี่ยคนไข้ต้องทำยังไงบ้างเขาจะบอกเลยว่าคนไข้หลังผ่าตัดหนึ่งคนไข้นะคะ ถ้าต้องเข้า ไอ ซี ยู ก็ต้องเข้าใน ไอ ซี ยู นะคะว่ามียังไงบ้างเสร็จแล้วถ้าคนไข้ ดีขึ้นนะคะไม่ไม่ต้องเข้าแล้วเขาก็จะไปให้อยู่ในหอผู้ป่วยที่เปลี่ยนอวัยวะไม่ได้ย้ายไปอยู่หอผู้ป่วยสามัญหอผู้ป่วยพิเศษนะลูกนะคะมันจะต้องมีหอผู้ป่วยแยกต่างหากนะคะซึ่ง เราไม่สามารถจะเข้าไปเยี่ยมได้ถ้าเยี่ยมก็คือเขาก็จะให้เยี่ยมทางกระจกนะคะนี่คือทุกทุกพื้นที่นะคะทุกที่เลยนะคะวันนั้นครูไปโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ก็จะมีเรื่องของการผ่าตัดผู้ป่วยเปลี่ยนอวัยวะนะคะก็จะมีห้องนะคะเป็นหอแยกต่างหากเลยนะคะเวลาเราจะเยี่ยมญาติเราหรือเยี่ยมคนไข้นะคะเขาจะไม่ให้เราเข้าไปเวลาพยาบาลเข้าไปให้การพยาบาลก็ต้องจัดเต็มหมายถึงว่าใช้ชุด อวกาศนะคะที่จะเข้าไปในการให้การพยาบาลคนไข้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ อันนี้เวลาเกิดนะคะ ในตอนแรกเลยสิ่งที่เราก็จะเห็นว่าการเกิดภาวะแทรกซ้อนนะคะ มีอะไรบ้างหนึ่งตั้งแต่ graft ก็คือการที่ว่ามันถูก reject ไปนะคะ ก็คือหนึ่งเราให้ตับไปแล้ว แต่ตับมันไม่ทำหน้าที่ หมายถึงว่าตับตับปลูกถ่ายไปแล้ว แต่ตับไม่ทำหน้าที่เลย พอไม่ทำหน้าที่ปั๊บมันก็จะเกิดอาการ อาการแบบนั้นอาการอย่างอื่นก็ตามมา อย่างเช่นมีตัวตาเหลืองมีอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าพอให้ไปแล้วก็จะมีอาการอย่างอื่นที่มัน reject นะคะ อันนี้คือมันให้ไปแล้วมันรับแต่มันไม่ทำหน้าที่นะคะ อันที่สองก็คือมันอาจจะ reject ก็คือมันปฏิเสธไปเลย ฉันไม่ยอมรับเธอนะคะ ก็จะเกิดอาการที่ของ reject เนี่ยค่ะตามมานะคะ หรือว่านะคะถ้า graft ถ้าเรื่องของการใส่ไปได้อวัยวะเนี่ยมันมันโอเคไม่มีปัญหาก็อาจจะมีเรื่องของการผ่าตัดนะคะที่เป็นผลจากการผ่าตัดตามมานะคะ อย่างเช่น การเกิดภาวะ hepatic artery thrombosis นะคะ การมี portal vein thrombosis นั้นเวลาครูพูดถึงเรื่องของของตัวหลอดเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ต้องกลับไปดู anatomy ของหลอดเลือดนะคะ ของหลอดเลือดที่ตับว่ามันมีอะไรบ้างที่มันมันไปตรงบริเวณที่ของตับอะค่ะนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ ไอ วี ซี thrombosis มีเรื่องของ intra-abdominal bleeding มีน้ำดี leak ออกมาอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ อันนี้ก็ให้เห็นนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการต้องใส่ท่อช่วยหายใจเรื่องของระบบหายใจนะคะแล้วก็จะต้องมีการดูแลการทำ hemodynamic นะคะ ที่จริงแล้ว hemodynamic เนี่ยหนูจะไปเรียนในช่วงชั้นปีที่สาม hemodynamic ก็คือตรงนี้นะคะที่การวัด vital sign อะไรต่างๆ แต่มันจะมี hemodynamic อีกตัวหนึ่งก็คือการวัด ซี วี พี อะไรอย่างเงี้ยนะที่เป็นการวัดความดันของส่วนของหลอดเลือดดำส่วนกลางนะคะ นี่ก็จะเป็น hemodynamic ที่อยู่ข้างในที่เราจะต้องดูแลคนไข้นะคะ มันก็จะมีการดูเรื่องของเลือดนะคะ เวลาเขาผ่าตัดตับนะคะ ลูกเขาก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็น Jackson นะคะ ที่มันจะระบายออกมาสามส่วนก็จะมี Jackson drain อยู่สามหมายเลขนะคะเขาจะเห็นว่ามันจะระบายมาส่วนไหนบ้างนี่เขาก็จะเราก็จะสังเกตดูจากตรงนี้ว่ามันมีเลือดออกมากไหมมันมีเต็มอยู่มากไหมมันเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะนี่ก็เราจะให้ยาแก้ปวดเพื่อที่จะควบคุมความปวดให้กับคนไข้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะให้พวกเฟนตานิลให้มอร์ฟีนนะคะ หรือว่าให้ทรามาดอลหรือว่าให้ทามอลนะคะ แล้วก็การป้องกันเรื่องของการเปิด infection กับคนไข้นะคะ แล้วก็การรับประทานอาหารที่เราให้นะคะซึ่งเขาให้ครบหมดแหละจริงๆแล้วเหมือนเหมือนกับกัน แล้วก็การควบคุมระดับน้ำตาลเนาะนะคะระดับน้ำตาลในเลือดร่วมด้วยนะคะก็การให้ยาพวกเมื่อกี้ยากดภูมินะคะ ยากดภูมิเนี่ยเป็นยังไงแล้วคะเมื่อกี้ข้อพิเศษของยากดภูมิคืออะไรนะ ของคนไข้ตับ เมื่อกี้เป็นไงนะใครจำได้ไหม จำไม่ได้ก็ทำข้อสอบไม่ได้โอเค นะคะอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็จะสุดท้ายก็ คนไข้ก็จะถ้าคนไข้ดูแลได้อย่างดีตามนั้นคนไข้ก็จะออกจากบ้านอันนี้มันเป็นลักษณะของการดูแลผู้ป่วยที่เป็นหอผู้ป่วย วอร์ด transplant ของศิริของมหิดลนะนะอันนี้นะคะ ที่ที่เขามีตัวอย่างตรงนี้ให้ดูนะคะอันนี้หนูก็แค่ดูเฉยๆนะคะว่าเขามีอะไรบ้างมันเป็นรายละเอียดที่ครูเห็นแล้วมันก็โอเค แต่สิ่งที่ครูให้หนูดูตรงนี้นะคะเมื่อกี้ที่ผ่านมาเนาะก็คือให้หนูดูว่าลักษณะของคนไข้หลังปลูกถ่ายตับเนี่ยสิ่งที่เราต้องดูแลนะคะเราจะไม่ได้ไปดูแลในขณะที่คนไข้ผ่าตัดหรือคนไข้ขณะที่อยู่ในโรงพยาบาลแต่เราจะดูแลคนไข้หลังผ่าตัดเพราะฉะนั้นให้เรารู้ว่าในคนไข้หลังผ่าตัดเวลาเราผ่าตัดอะค่ะ หลังผ่าตัดไปแล้วคนไข้กลับไปแล้วเราต้องให้การแนะนำคนไข้อย่างไรนะอันนี้ก็เราน่าจะมีบทบาทที่สามารถที่จะทำได้นะคะอันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ข้อสอบเนี่ยครูก็ไม่แน่ใจนะคะอันนี้ก็เป็นบางเรื่องของภาวะสมองตายที่ให้หนูดูเฉยๆนะคะ นี่ก็จะจบแค่นี้นะคะก็ โอเคนะตอนนี้ก็เหลืออยู่ไม่ถึงร้อยนักศึกษารุ่นนี้ร้อยกี่คนนะคะลูกอามานีคนไข้ร้อยกี่เอ่อไม่ใช่คนไข้เลยหนูกี่คนนะ
ร้อยห้าสิบสี่ค่ะอาจารย์
อ่าตอนนี้ร้อยยี่สิบเอ็ดคนนะโอเค ร้อยยี่สิบเอ็ดคนรวมของ